พระคาถาเจริญลาภสิบทิศ หรือคาถาขอลาภ บทนี้เป็นพระคาถาของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ถึงแม้ท่านได้ละสังขารไปนานแล้วก็ตาม น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักท่าน หลวงพ่อกวยท่านมีความเมตตาสูง ได้มอบพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์มากมายให้กับท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลาย และหนึ่งในพระคาถาที่ถือว่าสุดยอดอีกคาถาหนึ่งคือ พระคาถาเจริญลาภสิบทิศนี้ มีพุทธคุณหลากหลายประการ เกิดโชคลาภเมตตา พร้อมทั้งปัญญาบารมีจะเข้ามา การค้าการขายเจริญรุ่งเรือง ลาภลอยลาภไม่คาดฝันต่างๆ ก็ประดังประเดเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทะสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทะสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทะสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทะสะทิสา โชคะมนังภวันตุเม ทะสะทิสา ทะนะภวันตุเม ทะสะทิสา มหาลาโภภวันตุเม ทะสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทะสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทะสะทิสา อาราธมนังภวันตุเม ลาภปารมี พามามนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินาศสันติ